โอ้ยเราสวัสดีครับวันนี้พวกเราอยู่ในช่องไร้สาระ Channel กันเลย วันนี้ผมจะมาทำอะไร ก็ตามชื่อคลิปเลยนะ ผมจะมาทำฟาร์มนะ แล้วก็สร้างบ้านเพิ่มเติมนะ ผมเริ่มการ เอ่อ ไปอะไร หาของล่วงหน้าหลังไมค์มาเพียบเลยนะ โอเคนะ ก็ได้นิดหน่อยไม่มากนะ ผมก็ไปตัดไม้มาครึ่งหนึ่งนะ หล่อเท่มากๆเลย วันนี้ผมจะ มาสร้างบ้านเลย ผมจะ เป็นไง เอ่อ โอเคนะ ผมจะมาแล้วนะ ผมจะเอาอะไรดี เอ่อ สร้างไว้ตรงไหนดี ตรงไหนดีเนาะ มัวๆดีๆ เอาเป็นตรง เอ่อ ตรงนี้แล้วกันนะ ตรงนี้เลยไม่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 เออ ตรงนี้เลย โอเคนะ โอเคเลย เราจะมาเริ่มสร้างกันเลยนะ อุปกรณ์ที่ผมเตรียมมา ผมจะเอาเป็นสัก คูณเท่าไหร่ดี ห้าคูณห้าละ อี หกคูณหก ลูกศรแบบนี้ไม่ถนัดเลยนะ แต่ก่อนผมถนัดมาก แต่ตอนนี้ไม่ถนัดแล้ว โอเค ไม้ที่เพิ่งตัดมาอย่างน่าสงสาร หายไปเลย ต่อไปก็จะ ห้องนี้ผมจะทำเป็นห้องมึนๆเลยนะ โอเคนะ ครับประตู เฮ้ย นอนก่อน ผมก็จะครับประตูเลยนะ พอครับประตูเสร็จปุ๊บ ผมก็จะ อ่า เขาเรียกอะไร ไปทำฟาร์มต่อเลยนะ ไปแล้ว ว้าว เรียบร้อย แต่ผมค่อยตกแต่ง เอ่อ เขาเรียกอะไร ค่อยตกแต่ง เอ่อ เขาเรียกอะไร อะไรวะ ค่อยตกแต่งที่เก็บห้องเก็บของพวกฟาร์มอะไรเนี่ย นะฮะ เดี๋ยวสิ ได้แล้ว ตอนนี้ผมก็จะติดป้ายว่าบ้านนะ เป็นไงฮะ บ้านคนหล่อเท่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอะไรวะคุณลืมไป ห้องเก็บของเลย นี่ ห้องเก็บของพวกข้าวนะ ส่วนผมคิดว่าน่าจะลองไป คราฟ ครับอันนี้มานะ โอเคนะ โอเค จะทำเป็นอย่างนี้เลยนะ แล้วผมจะทำเป็นทีละชั้นทีละชั้นขึ้นไปเลย โอเคนะ ขอเวลา หาเมล็ดข้าว แป๊บนึง โอเคนะ ผมก็เก็บได้ประมาณนี้แล้วเลยนะ วันนี้ ก็จะ เอ่อ ตามเลย ประมาณนี้ แล้วก็ทำอีก ชั้นหนึ่ง ผมทำการไปหา เหล็กมานะ เพื่อครับถังน้ำนะ เอ้ผมก็ได้ถังน้ำแล้ว ตักเลยนะ แล้วผมก็ต้องการหญ้าหญ้ามาก แล้วเราก็ต่อกันไปด้าน ครับมาใหม่นะครับก็จะเอ๊ะ ใหม่นะ ก็เพิ่งคราฟมาใหม่ ก็ โอเคได้ประมาณนี้ครับ โอเคนะ ส่วน ส่วนที่เหลือ นะ ผมจะเอาไว้ ได้มาหกอันแล้วนะ โอเค ปรับ ปรับ ปรับโอเค ก็จะเอานี้ไว้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใส่บัวไปเลย อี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  แค่นี้จบ โอเคนะ โอเคตอนนี้ก็มืดแล้ว มืดแล้วทำไมในชีวิตจริงไม่มืดวะ ป้ายก็จะติดประมาณตรงแถวๆตรงนี้แล้วกัน ฟาร์ม ฟาร์มข้าว นี่เสร็จแล้วฟาร์มข้าว โอเคนะ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยเลยนะ โอเคนะคลิปผมผมลงคลิปนี้ไปก็ไม่มีใครดูหรอก ส่วนมากก็จะเป็นพวกผมเองนะ <laughs> โอเคนะ ถึงแม้ว่าไลค์จะน้อยแต่ผมก็พยายามทำให้ออกมาเต็มที่เลยนะอ๋อพอผม ถ่ายคลิปนี้เสร็จผมก็จะตัดต่อนะตัดต่อแบบอย่างยากลำบากนะแล้วก็ขี้ แล้วก็ขี้เกียจด้วยนะ โอเคผมลืมใส่ข้าวโอ้ยแหลก กระตุกมาก กระตุกมากบอกเลยกระตุก กระตุกกระตุกกระตุก โอเคครับ ก็อย่าลืมเหมือนเดิมนะครับผมก็บอกไปแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยโอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไฟฟ้าลา channel นะ